ก็เขาจะกินต้มยำ
เวลากินน้ำอะไร
ต้มยำ
ขอกินน้ำดำ
ก็เขากินต้มยำ
ขอกินน้ำดำ
ก็เขากินต้มยำ
ขอเจ้าน้ำดำ
ก็มันใส่ได้สองน้ำจะเถียงกันทำไมล่ะก็เขาจะกินต้มยำใส่ได้สองน้ำจะเถียงกันทำไมล่ะ ก็เขาจะกินต้มยำ
Shabushi บุฟเฟ่เขามีเมนูใหม่กุ้งแม่น้ำไม่อั้นนะคะทุกคน เริ่มตั้งแต่ 1 กันยาถึง 30 กันยายน ราคาบุฟเฟ่มี 3 ราคานะคะ เริ่มตั้งแต่ 399 499 599 อันนี้ยังไม่ใช่ราคาสุทธินะคะ มีน้ำซุปให้เลือกถึง 5 น้ำ น้ำซุปที่เราเลือกวันนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำซุปต้มยำมันกุ้งกับซุปคุโรหรือซุปน้ำดำสูตรต้นตำรับญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ส่วนราคาบุฟเฟ่ที่เรากินวันนี้ก็จะเป็น 499 นะคะทุกคน น้ำเดือดแล้วเราก็เริ่มลุยกันเลยค่ะทุกคน มาเลยจ้ะ อย่างแรกนะจ๊ะ นี่จ้ะ ระหว่างรอหมูสุกนะคะ เราก็จะกินซูชิไปเบาๆ ซึ่งมันเป็นของโปรดมากค่ะ ซึ่งสาขานี้เขามีขิงดองค่ะทุกคน ของโปรดเราคือแบบ มันนัว มันเข้ากัน มันแบบ นี่จ้ะ มาจ้ะ กุ้งสุกแล้วจ้ะ ล็อตแรก โอ้โห จะบอกว่าเนื้อมันแน่นแล้วก็มันสดมากเลยนะคะทุกคน คือเราจะสั่งได้ทีละ 5 ตัวนะคะ ก็เอาขึ้นเลยค่ะ 5 ตัว เอาลงเอาขึ้น เอาลงเอาขึ้นประมาณ 10 รอบได้ค่ะทุกคน คือแบบมันบุฟเฟ่ไม่อั้นอะเนาะ แค่กินแต่กุ้งก็คุ้มแล้วค่ะทุกคน หัวใหญ่มาก แต่ไม่ได้ใหญ่แค่หัวนะคะ ตัวก็ใหญ่ เนื้อก็แน่นค่ะ ทุกคนคิดดูนะคะ ว่าตัวมันใหญ่แบบ คีบแทบจะไม่ขึ้นค่ะทุกคน คีบแล้วหลุด คีบแล้วหลุด ไม่ใช่อะไรนะคะ มันใหญ่จริงๆค่ะทุกคน เหมือนทางร้านเขาจะคัดไซส์มาแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า 5 ตัวดูสิคะทุกคน ไซส์แบบไล่ๆกันหมดเลย นี่ค่ะ เราลงไปอีกล็อต คือแบบลงไปเน้นๆ ลงไปแบบ ยั่วๆบดๆเลยค่ะทุกคน นี่ขนาดเอามาพากซ้ำนะคะทุกคน ก็คือน้ำลายไหล คืออยากกลับไปกินอีกรอบอ่ะ
นี่นะครับ ผมมีบริการคนแกะกุ้งส่วนตัวนะครับ แล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะกินแล้วนะครับ นี่ตัวแรกของเราเริ่มเลยนะครับ คนน้ำจิ้มก่อนเลยฟวบไปแล้วครับ มันจึ้งมาก มันจึ้งมาก ไม่ไหวแล้ว ขออีกตัวนะครับ ขอต่ออีกตัวนะ มา มา ทุกคน ดู มา คนก่อน คนก่อน ฟวบ น้ำจิ้มเต็มเต็ม กุ้งเต็มคำ โอ้ย ผมไม่ไหวแล้วจริงๆ ขอเบิ้ลนะ มาอีกตัวทำไมมันมาช้าจังไป คนแล้วนะครับคนกับน้ำจิ้มแซ่บๆแล้วก็เข้าปากไปแล้วครับ หิวเลยพากซ้ำก็หิวมาก แล้วก็เอามาหัวกุ้งแล้วกันนะครับหัวกุ้ง ดูมันดูมัน อ๋อผมแบบ อ่ะมา เคี้ยวอยู่นะครับ เข้าไปแล้วเรียบร้อย อร่อยไม่ไหวอดใจไม่ไหวแล้วครับ นี่นะครับ ทุกคนคิดดูนะครับว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับดูจากตอนที่ผมกินไปแล้วนะครับ อันนี้เราต้องเอาน้ำจิ้มเยอะๆมันถึงจะแซ่บมาก ดูครับ มีขากุ้งไปติดปากด้วยนะครับเราก็ต้องดึงออกนะกินไม่ได้นะครับเดี๋ยวติดคอ นี่ครับซ้ำไป หัวกุ้งมันกุ้งนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาใส่เนื้อนะครับ เนื้อที่ลวกไว้นะครับต่อเลยครับจังหวะนี้มันหยุดไม่อยู่แล้วปั๊บคำแรกไปครับเนื้อชิ้นที่2นะครับเนื้อริบอาย คลุกน้ำจิ้มคลุกน้ำจิ้มแล้วก็ มาครับมาครับ ชิ้นต่อไปเลย รัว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  นี่นะครับ แซ่บมากบอกเลยครับทุกคนต้องมาลองนะครับ ทั้งเนื้อทั้งกุ้ง ต่อไปนะครับจะเป็นการกินอีกล็อตหนึ่งที่อลังการมากนะครับไปพร้อมกันเราใส่เนื้อก่อนเลย1ถาด เนื้อริบอายนะครับต่อไปเป็นกุ้งนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับดูตัวมัน5ตัว6ตัวนะครับไป ลงไปก่อนเลยครับ5ตัว แล้วเราจะมีอีกถาดหนึ่งครับอีก5ตัวนะครับนี่เนี่ยเราจะกิน ครั้งนี้อลังการมากครับอีก5ตัวใส่ครับโดยแยกเป็น ตามต้มยำ2นะครับแล้วก็น้ำดำอีก3นะครับ ดูนะครับพากไปดูไปไม่ไหวแล้วครับหิวมากเลยอยากกินอีกรอบมาก ไปแล้วนะครับขอไปกินอีกรอบก่อนนะบ๊ายบาย